星期四好สวีดัสวันพฤหัสค่ะ <laughs> วันนี้มาค่ะ มาเข้าใน chapter สิบเก้า เอ้ย พูดผิด บทที่ สิบเก้า chapter ที่ สิบสอง กับ สิบสาม ผสมกันเลยนะ อันนี้คือ สิบสอง นี่คือ สิบสาม ก็คือวันนี้มีวลีมาฝากสองประโยคนะในวลีหรือภาษาพูดในสไตล์คนจีน ในแบบ HSK มาฝากสองสองวลี วลีแรกเลยคือคำว่าเสี่ยวชื่ออี้จวง แปลว่า เรื่องเล็กนิดเดียวเสี่ยวชื่ออี้จวง แปลว่าเรื่องเล็กนิดเดียว แล้วพินอินเขียนว่า X I A O เสียงสามอ่านว่าเสี่ยวชื่อ S H I เสียงสี่อ่านว่าชื่ออี้จวง Y I เสียงสี่ Z H U A N G เสียงหนึ่งเสี่ยวชื่ออี้จวง เรื่องเล็กนิดเดียว แล้วประโยคนี้คำว่าวลีวลีเนี้ยเสี่ยวชื่ออี้จวง มีประโยคยกตัวอย่างมาให้ฟังด้วยนะ ประโยคนึงคือ <coughs> 没事小事一桩别担心没事小事一桩别担心ประโยคนี้แปลว่า ไม่เป็นไร เรื่องเล็กนิดเดียว อย่ากังวล ไม่เป็นไร เรื่องเล็กนิดเดียว อย่ากังวล และคำว่าเหมยชื่อ เขียนพินยินว่า M E I เสียงสองเหมยชื่อ S H I เสียงสี่ชื่อเหมยชื่อ ไม่เป็นไรเสี่ยวชื่ออี้จวง จะไม่บอกพินอินแล้วนะ เพราะบอกไปแล้ว เปียตันซิน พินอินว่า เขียนพินอินว่า B I E เสียงสอง เปียตันซิน D A N เสียงหนึ่ง X I N เสียงหนึ่ง เปียตันซิน อย่ากังวล อืม แล้วคำว่าวลีที่เรียกว่าเสี่ยวชื่ออี้จวงเนี่ย เขาใช้วลีเนี่ยใช้แสดงถึงเรื่องที่ไม่มีความสำคัญ ไม่ได้มีความสลับซับซ้อน ไม่น่ากังวล หรือแปลตรงตัวก็คือ เรื่องเล็กกองเดียว อืม มาหาต่อกันเลยนะที่ chapter สิบสาม หรือวลีที่ สิบสาม เขาวลีนี้เรียกอ่านว่า三下五除二三下五除二แปลว่า อย่างรวดเร็วและง่ายดาย三下五除二แปลว่าอย่างรวดเร็วและง่ายดายพินพินอินของประโยคนี้三下五除二เขียนยังไงก็คือ S A N เสียงหนึ่งอ่านว่าซันเซี่ย X I A เสียงสี่เซี่ยอู่ W U เสียงสามอู่ชูเออ C H U เสียงสองอ่านว่าชูเออ E R เสียงสี่อ่านว่าเออ三下五除二อย่างรวดเร็วและง่ายดาย แล้ว三下五除二เนี่ยยกตัวอย่างให้ฟังประโยคนึงนะคือ他三下五除二就把汉堡吞下去了ทา ที เอ เสียงหนึ่ง ซันเซี่ยอู่ชูเออร์เราบอกพินอินไปแล้วนะ ก็บอกพินอินนี้ต่อเลยนะ จิ้วป่า จิ้วก็คือ J I I J I U เสียงสี่ จิ้ว ป่า B A เสียงสาม ป่า ฮั่นเป่า ทุน เซี่ยชี่เลย ฮั่นเป่า เขียนพินอินว่า H A N เสียงสี่ B A O เสียงสาม อ่านรวมกันว่าฮั่นเป่า แฮมเบอร์เกอร์ คำว่า อันนี้คำว่าทุนแปลว่ากลืน T U N เสียงหนึ่งอ่านว่าอ่านว่าทุนแปลว่ากลืน เซี่ยชี่เลย X I A เสียงสี่ อ่านว่าเซี่ยชี่ Q U เสียงสี่ ชี่เลย L E ไม่มีเสียง ก็คือที่แปลว่าเขากลืนแฮมเบอร์เกอร์ลงไปอย่างรวดเร็วและง่ายดาย ประโยคนี้นะ อืม ส่วนจะบอกให้ฟังว่าท่านคำว่าวลีซันเซลชูเออร์เนี่ย วลีนี้ใช้แสดงถึงการกระทำเรื่องใดๆโดย ด้วยความรวดเร็วจนเสร็จสิ้นลงได้ด้วย ลงได้โดยแทบไม่ต้องใช้ความพยายาม หรือแปลตรงตัวคำว่าวลีที่พูดว่าซันเซียอูชูเออร์เนี่ยแปลตรงตัวคือ สามลงห้าลบสอง นะหมายถึงไอ้สามซันเซียอูชูเออร์เนี่ยถ้าแปลตรงตัวก็คือสามลงห้าลบสอง วลีเนี้ยซันเซียอูชูเออร์เนี่ยมีที่มาจากวลีที่ช่วยในการจำในการคิดเลขของชาวจีนนี่เอง โอเคค่ะ หวังว่าวันนี้จะได้รับสาระได้รู้กันทุกคนหลายๆคนเลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย